และเรื่องนี้ผมต้องบอกและพูดก่อนเลยว่าขณะนี้เรื่องยังอยู่ในกระบวนการอยู่และต้องไปพิสูจน์กันต่อว่าใครจะเป็นคนผิด
ค่ะ
และผิดอย่างไรเราไม่ปรักปรำใครแต่เราพร้อมจะตรวจสอบความจริงว่ามันคืออะไรกันแน่เมื่อมีผู้เสียหายที่เขากำลังมาร้องทุกข์แล้วบอกว่าตัวเขาเองเป็นผู้เสียหายที่ไปพัวพันเกี่ยวข้องกับเงินบุญและเขาถูกแจ้งความดำเนินคดีด้วยและเขากำลังจะต้องพิสูจน์ในชั้นศาลคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้มีหลากหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้
อืม
เรายังไม่บอกแล้วกันว่าวัดไหนแต่ในโซเชียลและหลายคนพุ่งเป้าไปวัดดังถูกไหม
อืม ค่ะ
เมื่อมีการเปิดเผยออกมากรณีที่บอกมีพระชื่อดังมากๆแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้ถูกเปิดจริงๆและถ้าเป็นความจริง ยอดหมุนเวียนเงิน น่าจะเป็นแบบหลักแบบมโหฬารเลยหรือไม่คุณผู้ชมฮะเปิด Facebook ของทนายกระดูกเหล็กหน่อยทนายอนันตชัย ไชยเดชฮะท่านมีการโพสต์ Facebook เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเอาสั้นๆเลยแล้วกันท่านบอกว่าพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับพระวัดดังแห่งหนึ่งยักยอกเงินวัดฟอกเงินมีการโอนเงินมูลค่าเนี่ย12
อืม ค่ะ
ล้านกว่าบาทแล้วก็รวมยอดทั้งหมดที่มีการโอนไปประมาณ21 ล้าน
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นบอกว่าน่าจะเป็นเงินบุญ
อืม
เนื่องจากคดีนี้มันอยู่ในชั้นศาลแล้วแต่เป็นศาลที่เมืองนอกและหลังจากนั้นตัวของทนายอนันต์ชัยนี่โพสต์เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อมาคุณผู้ชมฮะมีโพสต์ต่อเรื่องเกี่ยวกับสลิปการโอน
อืม
บอกผมมีหลักฐานนะซึ่งก็มีการโพสต์ลักษณะก็คือหลักฐานเอาไว้คุณผู้ชมฮะเปิดข้างในเลยก็ได้ไอ้ที่เป็นสลิปต่างๆมียอด6ล้าน
ค่ะ
ยอดล้านกว่าบาทยอด2ล้านรวมๆทั้งหมดก็คือนี่ เห็นใช่ไหม
ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ต้องบอกนะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2561 แล้ว
อืม
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เองเรามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทนายอนันต์ชัย ทนายอนันตชัยเองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเข้าใจว่าพี่อนันต์ชัยน่าจะได้รับเรื่องร้องเรียนและคุณผู้ชมเห็นเอกสารที่วางอยู่ข้างหน้าพี่อนันต์ชัยไหม
ค่ะ
แกบอกเนี่ยคือเอกสารทั้งหมดที่ผมมีและนี่คือบางส่วนนะ พร้อมจะเปิดทั้งหมด
ค่ะ
แต่อยากจะให้พระชื่อดังที่ว่าออกมาพูดก่อน
อืม
วันนี้พี่อนันต์ชัยให้สัมภาษณ์กับเราคุณผู้ชมถ้าฟังแล้วก็ต้องได้รับการชี้แจงแหละ
อืม
ว่าจริงหรือไม่จริงถ้าพระท่านไม่เกี่ยวข้องก็ต้องออกมาพูด
ค่ะ
ถ้าพระท่านกำลังถูกกล่าวหาหรือถูกใส่ร้ายเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังออกมาร้องเรียนว่าเขา เหมือนไปร่วมขบวนการเรื่องของการยักยอกทรัพย์เงินบุญพูดแบบนี้เปิดทนายอนันต์ชัยเต็มจอฮะคุณผู้ชมแล้วเปิดควบคู่กับผังขึ้นมาหน่อยวันนี้พี่อนันต์ชัยบอกกับเราว่าขบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ผมได้รับเรื่องมามีผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชื่อว่านามสมมติชื่อว่าคุณพลอยก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะคุณพลอยเองเนี่ยเขาเล่าให้ฟังผ่านพี่อนันตชัยแบบนี้ย้ำนะยังไม่มีใครผิด
ค่ะ
และก็ยังไม่ได้บอกว่าใครถูกด้วย
อืม
เปิดเพจเต็มจอคุณผู้ชมฮะขบวนการนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2561 คือมีพระอยู่วัดหนึ่งในเมืองไทยเห็นบอกว่าไปถอนเงินเป็นเงินสดโดยให้กลุ่มลูกศิษย์ทั้งหมด8คนคุณผู้ชมลองดูจากพระ
อืม ค่ะ
โยงลูกศรสีแดงไปที่กลุ่มลูกศิษย์8คน
อืม
ให้เอาเงินสดออกจากบัญชี
ค่ะ
และ เอาไปเนี่ยจำนวนประมาณ12ล้าน
อืม
โดยเอาเงินสดไปให้กับคนที่ชื่อพลอยซึ่งปัจจุบันเขาอยู่ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ที่เยอรมนีอันนี้พี่อนันต์ชัยแกพูดบอกพูดได้
อืม
อยู่เยอรมัน โอนไปเนี่ยเห็นบอกเป็นเงินสดนะ
ค่ะ
4 ครั้งฝากเข้าบัญชีตามสลิปที่พี่อนันตชัยแกเอามาโพสต์
อืม
12.2 ล้านบาทพลอยก็รับไปพลอยเองเขาเป็นผู้ใจบุญเขาเองก็เลยบอกก็ได้มาทำงานกับทางวัดและวัดก็ส่งเขาไปดูแลเหมือนใช้คำว่าวัดเครือข่ายหรือสมาคมหรือจะเป็นมูลนิธิอะไรก็ตามที่ไปตั้งอยู่ที่เยอรมัน
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยพลอยเองก็เอาเงินจำนวนนี้เข้าบัญชีของตัวเองที่เมืองไทยก่อน
อืม
หลังจากนั้น12ล้านอยู่ในบัญชีเมืองไทยแล้วนะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมหลังจากรับ12ล้านสีน้ำเงิน พลอยเอาเงินจำนวนนี้12ล้านกว่าโอนออกนอกประเทศเข้าบัญชีของสมาคมซึ่งพลอยเป็นผู้มีอำนาจในการเบิกจ่ายเพียงคนเดียว
อืม ค่ะ
12ล้านเข้าครบ พลอยกำลังบอกว่าเงินทั้งหมดนี้คือเงินบุญคือเงินวัดที่เข้าใจว่าพระท่านฝากมาให้เอาไปดูแลใช้จ่ายที่เยอรมัน
อืม ค่ะ
ก็คือดูแลเรื่องของการทำนุบำรุงศาสนาไม่ใช่เงินส่วนตัวแต่วันดีคืนดีพลอยบอกแบบนี้ว่า
อืม
พระได้ให้กลุ่มลูกศิษย์ มาเอาเงินจำนวนนี้ โอนออกจากบัญชีไปแล้วไปฝากเข้าบัญชีของพระ ย้ำว่านี่คือคำกล่าวอ้าง
อืม
เข้าบัญชีของพระที่เป็นบัญชีส่วนตัวที่อยู่ที่เยอรมัน
ค่ะ
คล้ายๆเหมือนเป็นการยักยอกถ่ายโอนเงินของวัด
อืม
ไปเป็นเงินของตัวเองหรือไม่
อืม
ปรากฏเหตุการณ์นี้พลอยบอกพอเขาทำแบบนี้ ที่เยอรมันเองเขาได้รับเหมือนรายงานแล้วก็ตรวจสอบเขาตรวจสอบเอกที่ทางการของเยอรมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยพลอยทำแบบนี้คุณมีขบวนการหรือไม่ในการเหมือนเป็นอาชญากรทางไอ้เงินถูกไหม
ค่ะ ก็เป็นการฟอกเงิน
เหมือนการฟอกเงินระหว่างประเทศเขาก็เลยมีความกังวลว่าเอ๊ะคุณทำใช่หรือไม่
อืม
ทางการเยอรมันก็เลยมีการฟ้องพลอยและฟ้องพระ
ค่ะ
ต้องขึ้นศาลชี้แจงเปิดคู่พี่อนันตชัยขึ้นมาเลยฮะพี่อนันตชัยก็เลยบอกกับเราแบบนี้ว่า มีหลักฐานทั้งหมด
อืม
และอยากจะบอกถึงพระให้ออกมาชี้แจงใช่หรือไม่ พี่อนันตชัยพูดเกริ่นเอาไว้นอกจากเรื่องของเงินเขาบอกมันไม่ใช่แค่12ล้านนะ
ค่ะ
ยอดที่มีหลักฐานเนี่ยเห็นบอกเงินที่ไทยไปเนี่ย12ล้าน
อืม
แต่เงินที่เยอรมันก็คือมีคนนักบุญอ่ะโอนเข้าไปเพิ่มเติมอ่ะรวมทั้งหมดคือ21ล้านเท่ากับ2ก้อนเป็นเงินบุญทั้งหมดคำถามคือพี่บอกถ้าเงินบุญและทำไมถึงโอนเข้าบัญชีส่วนตัว
ค่ะ อืม
และถ้าเป็นเงินบุญทำไมต้องถอนจากเมืองไทยแล้วให้พลอยถือเป็นเงินสดแล้วโอนเข้าบัญชีไปอีก นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมไม่โอนจากวัดไทยไปวัดที่เยอรมันเลย
อืม
ทำไมต้องผ่านเป็นทอดๆแล้วเหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าเขาจะแจ้งดำเนินคดีกับกลุ่มลูกศิษย์ด้วย ฟังพี่อนันตชัยหน่อยฮะ
เขาก็บอก ว่า เขา มีหลักฐาน เกี่ยวกับ การที่พระรูปดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยยักยอกเงินวัด โดยวิธีการ ให้ฆราวาส โอน โดยถอนเป็นเงินสดและโอนเข้าบัญชีของสีกาคนหนึ่ง ซึ่งสีกาคนนี้อยู่ที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็สีกาคนนี้ได้เปิดบัญชีไว้ที่ประเทศไทยก่อน ประเทศไทยก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเปิดบัญชีที่ประเทศเยอรมัน มูลที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีทั้งพยานบุคคล พยานเอกสารและวัตถุพยาน ในการที่จะพิสูจน์ความ ผิดหรือถูก ของพระรูปดังกล่าว แล้วก็ในการแจ้งความเนี่ยเขาก็แจ้งความดำเนินคดีกับพระรูปดังกล่าวเนี่ยกับพวกรวมทั้งหมดเนี่ย9 คน นะก็คือตัวของพระ1และตัวของฆราวาส อีก8เป็น9ดำเนินคดี คือกับผู้สมรู้ร่วมคิดสนับสนุนเจ้าพนักงาน คืออยาก จะบอกว่า ถ้าท่านบริสุทธิ์ท่านก็ต้องออกมา แล้วก็ ออกมา เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของท่าน ตอนนี้เราเปิดแล้ว เปิดเงินยอด12 ล้าน 2 แสนกับโอนไป29 ครั้ง คุณดีแคลร์ได้ไหม แล้วถ้าคุณดีแคลร์ได้เนี่ย เราก็ มีสิทธิ์ที่จะดีแคลร์เพื่อจะให้สาธารณชนรู้ ว่าตกลงเนี่ย ท่านเอาไปจริงไหม แล้วก็สืบเส้นทางการเงินกันก็อยากให้เปิดเผย ว่ามีที่มาที่ไปของเงินอย่างไรนะครับตอนนี้ท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับผมยังไม่ได้กล่าวหาว่าท่านผิด แต่ว่า เรา เมื่อมีข้อกล่าวหา แล้วก็ ท่านมีข้อกังขาเพราะว่าท่านเป็นสมณเพศ ท่านจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้กับพุทธศาสนิกชนทุกคนทราบผมว่าสื่อมวลชน โดยเฉพาะ คุณพุทธอภิวรรณเนี่ย แกก็พูดเสมอว่าท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่คุณต้องมาพิสูจน์นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเนี่ย ออกมาพิสูจน์นะครับเพราะว่าคดีเนี่ย โดนดำเนินคดี9คนนะครับ ไม่ใช่แค่คนเดียวข้อหาสมรู้ร่วมคิดครับ
นี่ฮะแล้วจริงๆ พี่อนันตชัยก็พูดถูกแหละก็บอกว่าตราบใดศาลไม่ตัดสินใช่ไหม
ค่ะ
ท่านต้องพิสูจน์ตัวเอง
อืม
ท่านก็ยังไม่ได้ผิดกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะแล้วผมไม่แน่ใจว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะแต่เห็นวันนี้มีหลากหลายคนโพสต์ถึงเรื่องนี้เอาอาจารย์ดนัยหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ
อาจารย์ดนัยมีการโพสต์ฮะ อาจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์เป็นนักวิชาการด้านศาสนาโพสต์แล้ว
อืม ค่ะ
ท่านว่ายังไงบ้างเห็นบอกจะขอบอกพวกอารัชชีทั้งหลายที่ ลักษณะก็คือโดนเปิดแผลทั้งที่ยังไม่สึกแล้วสึกไปแล้วว่าแทนที่จะสำนึกว่าตัวของเขาเองเนี่ยงานที่เข้ามาก็เพราะว่าความผิดของตัวเองหรือเปล่า
ค่ะถ้าตัวเองไม่มีความผิดใครเขาจะมาเปิดโปงได้แทนที่จะสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีให้สมกับที่อาศัยผ้าเหลืองเที่ยวสอนคนเรื่องบุญเรื่องบาปกลับไปโทษคนนั้นคนนี้เช่นสื่อหรือพยานว่าเป็นต้นเหตุบ้างใส่ร้ายบ้างถ้าย้อนกลับไปเพราะตัวเองนั่นแหละหน้าด้านปากแข็งปกปิดความชั่วไม่ยอมรับจนเขาต้องออกมาแฉความอดทนของคนเขามีขีดจำกัดทำไมคิดว่าจะสนตะพายเข้าไปได้ตลอดชีวิตคนไม่ได้กินหญ้าทุกคนนะส่วนคนที่กินหญ้าอยู่ก็คายออกมาบ้างข้าวมีไม่รู้จักกินถือว่าผมให้เกียรติและเตือนด้วยความหวังดีแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจและศาลท่านก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานครับ
นี่คุณผู้ชมฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทนายอนันตชัยเองก็มีการโพสต์ด้วยอันนี้เป็นการเชื่อมโยงของทางข่าวแล้วกันนะ
ค่ะ
คือทนายอนันตชัยเนี่ยมีการเอาจากรายการพุทธทอล์กเอามาแชร์แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้คนก็เลยน่าจะไปผูกโยงกันด้วยแหละ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะเขียนบอกว่ามูลนิธิกองทัพธรรมเชื่อว่าข้อมูลเกี่ยวข้องกับพระวัดดังวัดไหนใช่ไหม ที่มีพฤติกรรมยักยอกเงินวัดร่วมกับฆราวาสฟอกเงินและพฤติกรรมมั่วสีกาทั้งคุณหนุ่มกรรชัยคุณพุทธอภิวรรณอาจารย์ตรินมูลนิธิกองทัพธรรม จะนำข้อมูลเดียวกันจะเป็นข้อมูลเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวทั้งกองปราบปปชปปงก็คงจะมีข้อมูลนี่
ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าใช่ข้อมูลเดียวกันไหม
ค่ะ
อาจารย์ตรินโพสต์อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนเรานั่งจัดอยู่เนี่ยเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองว่ายังไงบ้าง
ล่าสุดเลยค่ะอาจารย์รินบอกนะคะว่ามีสายแจ้งมาว่าทหารรุ่นเดียวกับพระระดับพลเอกจะพาพระหนีออกนอกประเทศผมบอกเป็นข้อมูลให้เจ้าหน้าที่นะครับ
คือต้องบอกแบบนี้ฮะคือถ้าบอกว่าพระ ที่กำลังสงสัยเราไม่บอกว่าท่านผิดนะ
ค่ะ
แต่ดังมาก
อืม
มีลูกศิษย์เยอะมาก แล้วต้องบอกว่าก็คนออกมาปกป้องท่านก็มี
ค่ะ
คนไม่เชื่อเรื่องนี้ก็มีเราก็ยังคงให้ความเป็นธรรมคุณผู้ชมบิ๊กเต่าวันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ท่านออกมาให้ข้อมูลถึงกรณีที่บอกว่าให้จับตาเรื่องว่ามีข่าวสะพัดในวงการสงฆ์จะเกิดขึ้นอีกใช่หรือไม่วันนี้บิ๊กเต่าบอกว่าไงรู้ไหม
อืม
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพระที่พูดถึงกันนะใช่รูปเดียวกันไหมแต่ณขณะนี้น่าจะมีหลายส่วนที่ตำรวจกำลังทำงานแต่ขอสงวนข้อมูลเอาไว้ก่อนเพราะเป็นเรื่องสำคัญและหลายเรื่องอยู่ระหว่างการดำเนินการตำรวจบอกว่าทำเยอะ
อืม
ไม่ใช่แค่พระหนึ่งรูป
ค่ะ
แสดงว่ารูปนี้ก็ทำและมีรูปอื่นอีกใช่ไหมครับบิ๊กเต่า บอกขณะนี้รับเรื่องร้องเรียนมามากกว่า500เรื่อง
อืม
500เรื่องนี่มากกว่า500รูปด้วยหรือเปล่า
<laughs>
แต่รูปนี้มีด้วยแสดงว่าถึงกองปราบแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ต่างๆมีการโพสต์เอาไว้ล่าสุดวันนี้ผมขออนุญาตเอาฉากหลังเอามุมจออะไรทุกอย่างลงก่อนได้ไหม เราดันได้ไปเจอกับเอาลงเสร็จแล้วผมไม่มั่นใจว่าใช่คนเดียวกันไหมแต่ว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเราได้ไปเจออาจารย์เบียร์วันนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจารย์เบียร์ บอกกับเราบอกว่าเหมือนว่าตอนนี้หลายคนกำลังสงสัยพระดังวัดหนึ่ง
ค่ะ
เราไม่บอกนะว่าวัดไหน
อืม
อาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้บอกวัดไหนพี่อนันตชัยก็ไม่ได้บอกว่าวัดไหนไม่มีใครบอกว่าวัดไหนเลยแต่บอกอาจารย์ที่หลายๆคนกำลังสงสัยอาจารย์เบียร์บอกได้ไปคุยมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
อาจารย์เบียร์บอกว่าเขาเองก็รู้สึกเป็นห่วงแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ในมุมที่อาจารย์เบียร์ไปคุยมาเนี่ยค่ะก็เชื่อมั่นว่าพระเองเนี่ยน่าจะมีเอกสารแล้วก็หลักฐานพร้อมที่จะชี้แจงทุกอย่าง หลังจากนี้ถ้ามั่นใจในหลักฐานนะคะคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะอยากให้เปิดออกมาเลยว่าเป็นพระรูปไหนเพราะว่าพระท่านเนี่ยพร้อมอยู่แล้วพร้อมที่จะชี้แจงให้สังคมได้รับทราบค่ะ
แสดงว่าอาจารย์เบียร์บอกได้ไปคุยมา
ใช่
ถูกไหมถ้าเป็นรูปนี้จริงๆที่อาจารย์เบียร์ไปคุยมา
อืม ค่ะ
พูดชื่อเลย
อืม
ถ้าพูดชื่อเดี๋ยวท่านจะออกมาชี้แจงพร้อมกับหลักฐานที่มี
ค่ะ อืม
เอาฟังดูฮะ
พูดถึงกันว่าพูดคุยตามปกติเนาะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์กรณีเห็นเรื่องหลักฐานเนี่ยอาจารย์ก็มีความกังวลเพราะว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวพระอาจารย์ท่านเหมือนกันว่าน่าจะเป็นท่านไหมน่าจะเป็นพระอาจารย์ท่านไหมอะไรประมาณเนี้ยอาจารย์ก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้กังวลอะไรเพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นอะไรเรื่องจริงก็ตามเนี่ยความจริงมันจะทนต่อการพิสูจน์สมมติถ้าเกิดเป็นพระอาจารย์จริงๆแล้วหลักฐานมันชี้มาที่พระอาจารย์แล้ววันหนึ่งมีคนโจทย์ท่านก็ว่ากันไปตามกฎหมายหลักฐานเอกสารทุกอย่างก็อาจารย์คิดว่าพระอาจารย์เองก็พร้อมจะชี้แจงถ้ามันเป็นพระอาจารย์ท่านจริงๆแต่ถ้าไม่ใช่พระอาจารย์ท่านก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้โอกาสเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าฟังความข้างเดียวอย่าฟังแต่กระแสโซเชียลอย่างเดียวแล้วจะพยายามสอนธรรมะจะพยายามบอกเสมอว่าเฮ้ยอย่ายึดที่ตัวบุคคลนะให้ยึดที่พระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักและอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยินได้ฟังมาตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือไม่จริงพระอาจารย์ก็เลยอยากจะฝากเนาะคนที่เพ่งเล็งมาหาพระอาจารย์ท่านอะไรเงี้ยอยากให้อย่าเพิ่งกังวลทุกอย่างเนี่ยมันสามารถชี้แจงได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระอาจารย์จริงเดี๋ยวสุดท้ายแล้วพระอาจารย์ก็จะออกมาชี้แจงอยู่ดีเอาตรงๆแหละตอนนี้ทุกคนก็พุ่งเป้ามาหาพระอาจารย์ทีนี้ก็อยากให้ถ้าเอาความเป็นจริงเปิดเลย คนที่พูดต่างๆนานาแน่จริงก็เปิดออกมาเลยถ้ามั่นใจในหลักฐานมั่นใจในเอกสารของตัวเองก็พูดซะจะได้จบๆถ้าพูดเนี่ยทางวัดเนี่ยก็จะได้พร้อมว่ามันเรื่องอะไรกันแน่เพราะตอนนี้มันยังไม่รู้เลยซ้ำว่าเรื่องอะไรกันแน่เอกสารก็ไม่ชัดเจนแต่ละอย่างก็กำกวมมีแต่การโจทย์ขึ้นมาลอยๆ หลักฐานเอกสารจริงๆซึ่งได้แค่ส่วนหนึ่งซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วชื่อเป็นชื่อใคร ก็ไม่เห็นมีชื่อพระอาจารย์อยู่ในเอกสารเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากจะให้เปิดเผยก็เปิดเผยออกมาเลยก่อนถ้าเปิดเผยแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเป็นพระอาจารย์จริงไหมถ้าเป็นพระอาจารย์จริงเราจะได้มองเห็นในมุมจริงๆว่าท่านจะชี้แจงอะไรจริงๆแล้วไม่มีประเด็นอะไรก็คือเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นอุปถากแต่ประเด็นคืออุปถากเป็นผู้หญิงแค่นั้นเอง
อืม
อันนี้ก็ชี้แจงพูดเรื่องของสีกาด้วยมันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสีกาที่คนที่ร้องเรียนเนี่ยเขาเลยสงสัยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ตามข้อมูลนะ อาจารย์เบียร์ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรคือต้องบอกแบบนี้อาจารย์เบียร์เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์ด้วย
อืม ค่ะ
แต่อาจารย์เบียร์ไม่ได้มาปกป้องนะอาจารย์เบียร์เนี่ยจริงๆถ้าเสียงแบบเต็มๆอาจารย์เบียร์บอกว่าถ้าผิด อาจารย์ก็ด่า
อืม
ทุกคนนั่นแหละแต่อยากให้เปิดแล้วใครจะเปิด
ค่ะ